ครับที่นี่ก็คือเป็นโมเดล จำลองของซานเสียต้าป้า ก็คือเขื่อนยักษ์ที่กั้น แม่น้ำ แยงซีเกียง นี่ครับบรรยากาศของบนสันเขื่อนจุดสูงสุดของ ซานเสียนต้าป้าหรือว่าเขื่อนยักษ์ของลุ่มน้ำแยงซีเกียง วันนี้อากาศ เป็นนิดหนึ่งนะครับท้องฟ้าไม่เป็นใจมีฝนหน่อยหนึ่งนะครับบรรยากาศบนยอดสันเขื่อน
那好，那我到成都以后，我跟成都去约火车去，你接火车去吗？
นะครับที่นี้ก็คือบนสันเขื่อนนะครับจุดชมวิวสูงสุดที่ ซานเสียนต้าป้า เขื่อนยักษ์แห่งแยงซีเกียง ที่นี่ก็จะเป็นหอชมวิวนะครับหอชมวิวที่สูงที่สุด อยู่บนสันเขื่อนของซานเสียนต้าป้า
ระดับน้ำด้านล่าง
นะครับที่นี่ก็คือบริเวณประตูน้ำนะครับประตูน้ำเป็นจุดชมวิว จุดที่2ของซานเสียต้าป้า ข้างหน้าที่เห็นอยู่นี้นะครับนี่คือประตูน้ำที่สูงจากระดับน้ำข้างล่างนะครับ185 เมตร นะครับดังนั้นเรือต่างๆก็จะวิ่งขึ้นมาตามบันไดนะครับเป็นบันไดแล้วก็ก่อนที่จะผ่านประตู แล้วก่อนมาประตูตรงนี้นะครับจะเข้าไปสู่เขื่อนใหญ่ของซานเสียต้าป้าหรือว่าเขื่อน
เสียใจนะครับ
ของเขื่อนยักษ์ของแยงซีเกียง
ของไอ้วิวตรงนี้หนึ่งคือมาเขื่อนเนี่ย วิวเนี่ยทั้งปีเนี่ยเช็คมาแล้ว หมอกจะเยอะมากโดยเฉลี่ยนะประเภทที่แบบว่าใสแบบ ประมาณอย่างนี้ใช่ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่ไปจากนั่นเลย จะได้หาเรื่องได้เจอกันถ่ายรูปจาก
ตอนนี้ก็ฝนตกนิดหนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือ เซนจูรี่นะครับเตรียมที่จะผ่านโตรกน้ำหรือว่าบันได3ขั้น นะครับก็คือไตรโตรก ของแม่น้ำแยงซีเกียงก่อนที่จะขึ้นเข้าไปสู่ในเขื่อนยักษ์ ซาน เสียต้าป้า ครับตรงนี้ก็คือประตูน้ำนะครับ เดี๋ยวเรือก็จะผ่านตรงช่องประตูนี้ ตอนนี้เรารอเวลาอยู่ ประตูน้ำตรงนี้เลยครับ ที่นี่ก็เป็นประตูน้ำของเขื่อนซานเสียต้าป้านะครับ เดี๋ยว เราก็รอเวลา เพื่อให้ประตู ตรงนี้นะครับที่จะเปิดขึ้นไปและให้เรือได้ลอดผ่านประตูตรงนี้ นะครับ เพื่อจะผ่านตรงโตกน้ำ จะเดินทางขึ้นไปสู่อีกระดับหนึ่ง
พี่สวย
พี่โชค ครับ ห้องสวยนะ
สวยครับสวยสวย
ห้ามแก่ด้วยน้ำไทย
สวยครับ
ไม่สวยไม่ใช่เพราะหน้า
ปรับขึ้นไปนะครับ เมื่อเข้ามาเสร็จแล้วประตูก็จะปิด แล้วก็ปล่อยน้ำเข้ามาให้ระดับน้ำสูงเพิ่มสูงขึ้นนะครับ การเข้าออกครั้งนี้ใช้เวลามา3 ชั่วโมงครึ่ง
นี่เนี่ยประตูนี่เนี่ย ประตูข้างแรกเลย ประตูเหล็ก
สุดยอดมาก
นี่ดูดิ
เก่ง
นี่มันต้อง ใช้แรงมากเลยนะเพราะว่ามันมีฝุ่นเป็นน้ำอยู่ข้างล่างเนี่ย เหมือนกับไอ้กระป๋องที่เมื่อกี้เปิดไปใช้
เนี่ย90 เมตร95 เมตร ระดับความสูงนะครับ
ใช่
90 เมตรนะครับ แล้วก็
เป็นรอยยางที่แบบ
95 เมตรนะครับ
วันหนึ่งมันต้องเปิดทุกวันทั้งคืนนะ24 ชั่วโมง
70นะนี่สูงกว่า20 เมตรแล้วเนี่ย20 เมตรพอดีอ่ะนี่ข้างล่างอีก
นี่ดูง่ายๆเลย
20 เมตร
ไอ้นี่พื้นซีเมนต์เห็นป่ะที่น้ำไหลลงมานั่นน่ะ
พื้นซีเมนต์
และจากระดับพื้นซีเมนต์เนี่ยขึ้นไปถึงนั้นน่ะ5 เมตร เพราะมันต้องเหลือมันต้องเหลือไอ้ฝุ่นไว้5 เมตร เรือใหญ่อย่างเงี้ยกินน้ำลึกกินน้ำแค่2
พื้นซีเมนต์
เมตร6
เรือเข้ามาอยู่ในนี้ได้กี่
2 เมตร
หลายลำแล้วเนี่ยดูเลยก็เป็นไร ผมว่าเป็นจะเป็น10 ลำ
ประตูอีกนะครับก็คือประตูข้างหลังปิดแล้วก็น้ำตรงนี้ก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเสมอกับขอบประตูและประตูจะเปิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นนี่คือประตูน้ำที่ ซานเสียนต้าป้าก็คือเขื่อน ใหญ่เขื่อนยักษ์ที่กั้นขวางลำน้ำแยงซีเกียงที่ประเทศจีนเนี่ยนะครับ ซึ่งประตูแห่งนี้มีทั้งหมดอยู่ทั้งหมด5ประตูนะครับก่อนที่เราจะไต่ระดับการขั้นบันไดนะตามขั้นบันไดของน้ำตรงนี้เพื่อจะก้าวเข้าสู่ตรงเขื่อนยักษ์ตอนนี้เราอยู่บนเรือเซนจูรี่นะครับเป็นเรือลำใหม่ที่ได้เชิญคณะ กรุ๊ปของเราได้ก้าวเข้ามาสำรวจ
เลย
เรามองเขื่อนเขามองเรา
เขามงเขื่อนจริงเนี่ยตาย
เขาคิดว่าไอ้เขื่อนที่ทำให้เขาเสียเวลามากเลยใช่ไหม
ตอนนี้น้ำมาได้ยังไง น้ำดันจากล่างขึ้นมาเนี่ย น้ำก็เลยจะแข่งเข้ามา
โอ้ถ้าปล่อยมาอย่างนี้เหรอผมไปที่ห้องก่อนเลย
การปล่อยน้ำของเขื่อนที่นี่นะครับ ก็คือไม่ได้ปล่อยจากข้างบนที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือน้ำจะปล่อยมาจากด้านใต้ประตู แล้วเรือจะค่อยๆลอยขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเรือลอยเสมอกับขอบที่เป็นประตูข้างหน้าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องจอดรอนะครับแล้วเราจอดรอกระแสน้ำที่ปล่อยขึ้นมาอีกครั้ง
ก็บอกกันก่อน
ครับนี่ประตูน้ำ
อีกประมาณ 30 เมตร ตอนนี้เราอยู่ที่ 92 เมตรนะครับ
เนี่ยระดับน้ำเท่ากัน ข้างหลังประตูต้องปิด แม่งไม่ปิดเสือกแม่งลุก
ครับ ถ้าคุณขวัญชัยไม่สั่งไม่เปิดนะ
ผู้ใหญ่ยืนรอนานแล้วผมบอกเขาผู้ใหญ่ยืนรอนานเมื่อยแล้ว
น้ำที่ท่วมขึ้นมาก็ท่วมจากระดับ ตอม่อเมื่อกี้นะครับประมาณ 15 เมตร
ดูนะเห็นไหมเหมือนกันกำเนิดมันเลย
อย่าเปิดนะอย่าเหอะ มึงต้องปิดนะประตู
บางที่สี่ บาง
นี่มันคงไม่มีพวกเหตุการณ์ประตูหนีบมืออะไรพวกนี้
เคยเจอไหม
หนูว่าต้องเสียสละมือนะนั้น
ถ่ายตัวเลขได้ไหม95
เสียงมันหวนๆ
ข้างหลังสวยไหม
เราไม่เห็น
เมฆภูเขา
สมาชิก อันนี้หนูเนยครับหนูเนยจาก Season Holiday นะครับ เป็นคนที่ พาคณะของเราได้มาสำรวจเขื่อนอันยิ่งใหญ่ของจีน
เอ๊ะรู้สึกว่าจะซื้อยี่ห้อเดียวกันเนี่ย ของป้าก็ JVC พี่โจก็ JVC
ทางก้าวไปสู่ประตูที่สอง
ตอนนี้กับตันอาหาร
เข้ามาประตูที่สองนะครับ6 โมงนะครับ เดี๋ยวกัปตันจะเลี้ยงนะครับ กัปตันจะเลี้ยงเรามาแค่ welcome เราอย่างเดียวแต่ว่า
ทุ่มหนึ่งนะคะ 6 โมงค่ะ
ประตูช่องที่สองนะครับ เราจะต้องผ่านประตูที่อีก5ประตูนะครับ อีก3ประตู
ชั้น 5จ้ะ6 โมงชั้น 5นะคะ
ครับ
ป้านะครับ หลังจากที่ผ่านบันไดต่างๆผ่านตกต่างๆขึ้นมาด้วยการยก ระดับโดยใช้น้ำเป็นการยกระดับของเรือก้าวเข้าสู่ ทะเลสาบอันยิ่งใหญ่นะครับซานเสียต้าป้า เวลานี้ก็ถือว่าเวลาที่กำลังเริ่ม ค่ำพอดีเริ่มมืดพอดี หลังจากที่ใช้เวลาล่องเรือกันมา เกือบ1วันเต็ม ข้างหน้าของเราก็คือ ทะเลสาบ ของเขื่อนซานเสียต้าป้า อันนี้ก็บรรยากาศยามเช้านะครับของ เหนือเขื่อนซานเสียต้าป้า เขื่อนยักษ์หรือเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดของ
สภาพเนื่องจากว่ามันยกสูงขึ้นนะครับ
ประเทศจีน
เพราะฉะนั้นการสร้างเมืองเนี่ยมันสร้างไปตามไหล่เขา ว่า สภาพเมืองเนี่ยจะเป็นชั้นๆตั้งแต่ระดับน้ำทะเลที่ 185 เมตร ไปจนถึง 535 เมตร นะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้วสวยงามแต่ ยุ่งยากนิดนึงนะ ยุ่งยากนิดนึงแล้วก็ เป็นเมืองทางด้านเศรษฐกิจการค้านะครับ
ครับช่วงนี้ก็จะเป็นหมอกเต็มไปหมดเลยนะครับ
ยังเป็นเมืองเศรษฐกิจที่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นประชากรส่วนใหญ่เนี่ยมีเงินซื้อ